สวัสดีครับ มาพบกับผมทางช่องร่มโพธิชาแนลนะครับ วันนี้ก็นะครับ นำข้าวมาแช่นะครับผม สูตรการแช่ข้าวของผมนะครับ ก็ จะแช่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ นี่นะครับ เป็นสายพันธุ์กขหกหนึ่งนะครับ แต่เป็นยี่ห้อของตาของไก่ทองคำ แปดเก้านะครับ เบอร์แปดเก้านะครับ เป็นพันธุ์ข้าวเปลือกที่เมล็ด ใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วก็โรงสีชอบมากนะครับสำหรับ สายพันธุ์นี้นะครับ ขายง่ายนะครับ และให้ผลผลิตต่อไร่สูง ผมทำมาแล้วนะครับ อันนี้ผมยืนยัน นะครับผม นี่นะครับ ไหนเดี๋ยวจะลงแช่ตรงไหนตรงนี้ นี่นะครับก็ น้ำปริมาณน้ำอ่าพอแล้วพอแล้ว นี่ครับ ปริมาณน้ำที่ จะลงแช่ นี่ครับ โยนลงไปเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาเอาขึ้นกันนะครับ นะเดี๋ยวผมเอาลงก่อน ก็เป็นเช้าอีกวันแล้วนะครับผมวันนี้ก็เตรียมเอา ข้าวขึ้นจากน้ำนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็ ผมจะนำข้าวนะครับ ขึ้นมาเรียงไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะเอาผ้าใบมาคลุม นะครับผมแล้วก็ รอ ชมกันนะครับ เดี๋ยวให้ชมวิธีการแช่ข้าวกันนะนะครับ ตอนนี้ก็เอาข้าวนะครับ ขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ สายพันธุ์นะครับกขหกหนึ่งนะครับ หรือว่า ไก่ทองคำแปดเก้านะครับผม ก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาผ้าใบนะครับ มาคลุมนะครับผม เดี๋ยวก็จะให้ดูถึงว่างอกดีไหมนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับผม สวัสดีเช้าวันใหม่นะครับผมเป็นเช้าวันที่สามนะครับ หลังจากที่ผม นำข้าวลงน้ำนะครับ เช้าวันที่สองผมก็ นำข้าวขึ้นจากน้ำนะครับ แล้วก็เช้าวันที่สามวันนี้นะครับ ก็ เตรียมหว่านแล้วนะครับผม อ่าเดี๋ยวผม จะเล่าฟังว่าผมเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากเมื่อวานนะครับ อุณหภูมิค่อนข้างสูงนะครับ แดดค่อนข้างแรงนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ใช้ผ้านะครับ มาคลุมกระสอบข้าวนะครับ เพราะป้องกัน ตาตาดอกนะครับ ตางอกเรียกเนาะตางอกของเมล็ดข้าวนะครับ มันจะบอดนะครับ อ่า มันจะตายนึ่งได้นะครับผม ผมก็เลย ตอนเย็นนะครับ ก็จะมีการลดน้ำนะครับ โดยใช้กระแป๋งนะครับ ผมก็ลดอยู่หนึ่งกระสอบต่อหนึ่งกระแป๋งนะครับ แล้วก็จะไม่ได้ใช้ผ้าคลุมนะครับ ในช่วงหน้าร้อนนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็นัด รถไอ้นัดโดรนนะครับ โดรนพ่นยาไอ้พ่นข้าว นะครับ นัดโดรนหว่านข้าวที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ มาน่าจะประมาณเที่ยงนะครับ ประมาณเที่ยงผมก็ไม่กลัวแล้วนะครับ เพราะเมื่อคืนผมได้เอาน้ำราด นะครับ ไปในข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อลดอุณหภูมิ นะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้ อุปกรณ์ในการมาคุมนะครับ เพื่อให้เหมือนหน้าหนาวเนาะ ก็คือทำคนละสูตรกันเลยนะครับ ถ้าเป็นหน้าหนาวนะครับ ที่ผมเคยทำคลิปไว้ก็คือ ผมแช่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม โดยไม่ทำอะไรเลยนะครับ อ่า แช่น้ำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเอาขึ้นนะครับ แล้วก็พักไว้หนึ่งคืนนะครับ แล้วก็อีกวันหนึ่งก็หว่านนะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าร้อนนะครับ ผมก็ต้องมีการใช้น้ำมาราดนะครับ เพื่อลด อุณหภูมินะครับ ที่มันระอุจนเกินไปนะครับ ไม่ให้มันสูงจนเกินไปนะครับ ก็เดี๋ยวนะครับ ทั้งหมดนี่นะครับ ที่ผมบอกว่า อ่า แปลงนี้นะครับ มันทั้งหมดอ่ะ มัน ยี่สิบเจ็ด ไร่นะครับ แต่ แต่ปีเนี้ย รุ่นเนี้ย รุ่นหน้าร้อนนะครับ ที่ผมแนะนำว่าให้หว่านหนาๆหน่อยนะครับ เพราะอายุข้าวนะครับ เขาจะค่อนข้างจะสั้นลงนะครับ โอกาสแตกกอมันก็จะ มีน้อยนะครับ เราก็จะบำรุงไม่ทัน ผมก็เลยต้องหว่านหนาหน่อยก็คือ ยี่สิบแปด ลูกนะครับ เพิ่มมาลูกหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นหน้าหนาวผมก็จะหว่านอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ลูกนะครับ อย่างรุ่นที่ผ่านมานะครับ ผมหว่านอยู่ ยี่สิบเจ็ด ลูกนะครับ แต่รุ่นนี้ก็คือเพิ่มมาลูกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพา ชมเลยนะครับว่ามัน ยี่สิบแปด ลูกจริงไหมนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะครับ เห็นไหมครับ ยี่สิบแปด ลูกนะ นะครับ เดี๋ยว ก็จะพามาดูนะครับ ว่ามันงอกดีไหมนะครับผม เพราะบางคนก็บอกว่าผมได้เกินนานะ เพราะว่าแบบว่า อ่า ยังไงอะ ผมได้ข้าวเกิน เพราะว่านาผมหก หกงานมั่ง แปดงานมั่งนะครับ ตรงนี้นะ นะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ คนทุกคนคิดได้นะครับผม แต่ก็จะแนะนำว่า เราต้องอย่าเป็นนะครับ อ่า นี่ให้ดูก่อนนะครับ เห็นงอกไหมครับ เลยๆแล้วนะ นะครับ เห็นไหม นี่ครับ งอกดีครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวแดดออกนะครับ ถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ เดี๋ยวเขาจะ งอกดีกว่านี้อีกนะครับ เดี๋ยวเขาจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผม แต่ให้ดูก่อนนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ สูตรผมนะครับ เดี๋ยวผม อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ ตอนหว่านอีกทีหนึ่งนะครับผม ว่ามันงอก มันจะงอกยาวกว่านี้อีกนะครับ อันนี้คือแบบนี่ก็คือถือว่าดีแล้วนะ เดี๋ยวดูกระสอบอื่น ฮะ เห็นไหมครับ นี่ครับเป็นข้าวที่เม็ดใหญ่นะนะครับ นี่นะครับผมก็สำหรับนะครับ สายพันธุ์แปดเก้านะครับ ถ้ามันไม่ดีจริงนะนะครับถ้ามันไม่ได้ผลผลิตนะตามที่ผมแนะนำนะครับผมคงไม่ ผมคงไม่หามาทำซ้ำนะครับ รุ่นที่แล้วเนี่ยผมเนี่ยโหพริกแบบว่า เขาเรียกไงล่ะแทบพลิกแผ่นดินหาเลยนะมันหาไม่ได้นะครับมันขาดตลาดนะครับ พ่อค้าไอ้พ่อค้าตัวแทนจำหน่ายเขาบอกว่า เนื่องจากนะครับแปลงที่เขาเพาะพันธุ์เนี่ย เกิดประสบปัญหานะครับ อุทกภัยนะครับก็คือน้ำท่วมนะครับก็เลย ไม่มีข้าวออกสู่ตลาดนะครับมีน้อยนะครับปีนี้ก็ผม ปีนี้ก็ป้าผมอยากจะได้เพิ่มผมก็โทรไปถามนะครับก็หมดแล้วตอนนี้ใครหาแปดเก้าไก่ทองคำนะครับ หาไม่ได้แล้วนะครับหมด ตอนนี้มีแต่แบบว่าเป็นตาอื่นนะผมก็ไม่เคยทำอย่างตาอื่นนะครับเดี๋ยวผมมีโอกาสนะครับผมจะทำนะครับ เดี๋ยวจะทำลองถ้ามันไม่ได้จริงๆนะเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวจะลองทดลอง กาอื่นให้ดูนะครับยี่ห้ออื่นให้ดูแต่สำหรับยี่ห้อไก่ทองคำนี่ผมยืนยันเลยว่าของเขาพัฒนามา ได้ยอดเยี่ยมนะครับผม ก็คิดเอานะครับว่าถ้ามันไม่ดีจริงผมก็ไม่คงไม่เอาเข้านานะครับผม ก็ขอบคุณนะครับที่ฝากติดตามรับชมนะครับผมอันนี้ก็เป็นนะครับทำคลิปการแช่ข้าวนะครับเพื่อเป็น แนวทางแก่เกษตรกรมือใหม่นะครับถ้าเป็นเกษตรกร มือเก่าๆนะครับที่มีประสบการณ์แล้วนะครับก็ ใช้สูตรของท่านได้เลยนะครับผมอันนี้ผมทำเพื่อให้เห็นเป็นแนวทางของเกษตรกรมือใหม่นะครับที่เขายังไม่รู้นะนะครับสำหรับคลิปของผมนะครับผมไม่ได้เป็นแบบว่า อ่าสอนนะให้ทำอย่างนี้อย่างนี้คือผมทำให้ดูนะครับทุกอย่าง ยาทุกตัวที่ผมใช้นะครับปุ๋ยทุกสูตรที่ผมใช้นะครับระยะเวลาการหว่านนะครับผมผมทำแล้วผมก็บอกนะครับอ่าไม่ใช่ว่าแบบ กึ่งเพราะทฤษฎีบางตัว นะครับก็ไม่ใช่ว่าใช้ทฤษฎีนะนะครับอันนี้ผมเน้นปฏิบัตินะครับเป็นหลักนะครับแทบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็นะครับตอนนี้นะครับผมก็สูบน้ำเพิ่มนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวรอมันมีโขดอยู่ตรงนั้นนะครับที่ว่าน้ำมันไม่พอเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวพอน้ำมิดแล้วนะครับผมก็จะรถไถลูบอีกทีนะครับให้ อ่าไม่ให้เมล็ดหญ้ามันขึ้นเนาะนะครับผมก็ต้องควบคุมเมล็ดหญ้าให้ได้นะครับ อ่าตรงนี้ต้องเอาน้ำให้เพียงพอนะครับแล้วก็ลูบให้หน้าดิน ใหม่เลยนะครับเพราะถ้าเกิดว่ามันโคลนโมอย่างนั้นแม้เราจะอัดน้ำมิดนะครับ แต่ถ้าเราไม่เอารถไปลากใหม่หญ้ามันก็ขึ้นอยู่ดีนะครับผมตรงนี้เนาะ ก็นะครับสำหรับแปลงนี้ผมก็ หมักย่อยสลายฟางไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ กี่วันแล้วไม่รู้นะครับต้องไปย้อนดูคลิป <laughs> จำไม่ได้เหมือนกันครับ โอเคนะครับผมก็ขอจบ นะครับคลิปวิดีโอ